สูตรมาคือ มาตุลาทีนะมานตะมีกาเร แปลตรงนี้ก่อนได้นะตรงนี้ท่าน เขียนรวบรวมใจความของสูตร ตรงนี้เหมือนมุติเลยอ่ะดู หลังอาโนใส่โหติหรือวิหิโตมาก็ได้ หลัง อิติใส่สุเตนะมา อาโน อันว่าความเป็นอานะไม่ใช่อาโนนะ อันว่าความเป็นอานะครับ อาโนอันว่าความเป็น อานะ มาตุราทยันตสะ แห่งสระ ที่สุด ของศัพท์มี มาตุอะไรครับ มาตุละ เป็นต้น โหติย่อมมี อีมหิ ในที่ อีปัจจัย สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า มาตุราทีนะมานตามีกาเรอิติดังนี้ อีกรอบหนึ่ง อโนอันว่าความเป็นอานะ มาตุราทยันตสะแห่งสระอันเป็นที่สุดของศัพท์มี มาตุระเป็นต้น อิมหิ ในที่อีวิภัต โหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตร หรือว่าโหติย่อมมีอิมหิในที่อีวิภัต สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า มาตุราทีนะมานตามีกาเร อันนี้แปลตัวนี้ได้ครับ อาโน อันว่าความเป็นอานะ มาตุลาทีมาตุลาทยันตัสสะ แห่งสระอันเป็นที่สุดของศัพท์มีมาตุระเป็นต้น วิหิโตถูกกระทำแล้วอิมหิในที่อีปัจจัย สุตินะด้วยสูตรอิติว่ามาตุลาทีนะมานะตามีกาเล ตัวนี้ส่วนนี้มีกี่บทครับ มาตุลาทีนะมานะตามีกาเรมีกี่บท ตัวนี้นะ มาตุลาทีนัง แล้วก็อานัตตัง แล้วก็มีกาเรครับสามบทนะ อ่ะตัดบทครับ มาตุราทีนันติเอกังปะทังอานัตตันติเอกังปะทังอีกาเรติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนาติปะทามิทังสุตันติทัตตพังมาตุราทีนันติเอกังปะทังอานัตตันติเอกังปะทังอีกาเรติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนา ติปะทามิทังสุตันติทัตตพังมาตุราทีนันติเอกังปะทังอานัตตันติเอกังปะทังอีกาเรติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังมันครบแล้วนะ ครบเลยครับตรงนี้เป็น กา อะไร การีตรงนี้เป็น การิยะตรงนี้เป็นนิมิตตรงนี้เป็นฉัตรถีที่มองหา ที่สุดครับ เขาเรียกว่าอันตาเปขะฉัตรถี รู้จักหาที่สุดนะ มองหาที่สุด ที่สุดคือ ตัวเดียว ถ้ามองหาตัวเทศเหมือนทั้งตัวใช่ไหม เพราะนั้นเวลาใส่อะไรมาครับ ใส่อันโต ใส่อันโตเข้ามา ฟิลเวลาแปลนะ ใส่เข้ามาดิเขาบอกแล้วเป็นฉัตรถีที่มองหา อันตะ ถามรู้ได้ไงนี่ไงเห็นยัง เห็นไหมเห็นอันตะไหม อ่ะ เดี๋ยวลองแปลตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้แปลในนี้ อันโตอันว่าสระอันเป็นที่สุดใส่หนึ่งเข้ามานะครับ สัทธานางแห่งสัตว์ทั้งหลายมาตุลาทีนางมีมาตุระเป็นต้น ตรงนี้ใส่อะไรครับยาติมา ยาติย่อมถึง อาณตังซึ่งความเป็น อานะ ซึ่งความเป็นอานะอีกาเล ในที่อีอักษร อยู่เบื้องหลัง เวลานี้ก็ใส่มานะ พวกเนี้ยใส่เข้ามา อันโตอันว่าสระอันเป็นที่สุด มาตุลาทีนังสัทธนังแห่งศัพท์ทั้งหลายมีมาตุลาเป็นต้น ยาติย่อมถึงอาณตังซึ่งความเป็นอานะอีกาเรในที่อีอักษร ที่อีอักษรนะ อันดูศัพท์ก่อนนะครับในตัวนี้ มาตุลานีตยาธินะก็เดี๋ยวเข้ามาดูก็ได้อะ ยากครับนิดเดียว ดูคู่มือเลย เห็นไหม มาตุลาทีนะ มานตามีกาเรมีสามบท เป็นอาเทสะ วิธิสูตรครับ ส่วนรายละเอียดก็ผมตกเลยกันนะขี้เกียจเขียนครับ ย่อบ้าง เยอะแปลครับอันโตสโรอันว่าสระอันเป็นที่สุด มาตุลาทีนางลิงคานัง ของนามศัพท์ทั้งหลายมีมาตุลาเป็นต้นยาติย่อมถึงอาณตังซึ่งความเป็นอาณาอีกาเรในที่อีปัจจัยหรืออีอักษรครับ ทีนี้ใส่สัทธนังก็ได้หรือ ลิงคานังก็ได้ ไม่มีอะไรมากนะ ดูหน่อยก็ได้นะไอ403นะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ๋อผู้ศัพท์นะ แปลนี้ก่อน มาตุรานีตยาธิ หลังอธิใส่สัตโธมานะ หลังอธิใส่สัตโธครับ สัทโธอันว่าศัพท์ สัทโธอันว่าศัพท์มาตุลา นีตยาธิ อันมี มาตุลานีดังนี้เป็นต้น อย่าดูคำว่าเป็นต้นนะ เป็นไงครับเป็นต้น สัทโธอันว่าศัพท์มาตุลานีตยาธิอันมีมาตุลานีดังนี้เป็นต้น มาตุลา นี่แปลว่า มาตุลานี่แปลว่าป้าหรือน้องสาวน้าสาวนะป้าหรือน้าสาว ไม่น้องสาวน้าสาว ตรงนี้นะครับ มาดูมาตุลานีนะ มาตุลานีนี่เขา เรียกว่ามาตุลาธิคณะ มีการแปลงครับ มีการแปลงนะก็คือ ลง อีปัจจัยแล้วจะมีการแปลงอะเป็นอานะ เหมือนกับมาตุรานี เรียกว่ามาตุลาธิคณะครับ ถ้าศัพท์อันไหนที่มีลักษณะคล้ายๆกันน่ะ เขาจะจัดอยู่ในคณะคณะนั้นแต่บางทีก็ไม่ตรงนะ อาจจะเป็นดุน ฮีนามก็ได้แต่ตัวนี้มันเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันตรงไหน เหมือนกันหลังจากที่ลง อี ปัจจัยหลัง ศัพท์ที่เป็นอาการันแล้วมีการแปลงอะเป็นอานะ ใช่ไหม ลักษณะนี้เช่นนี้มันคล้ายกันคือแปลง อาเป็นอานะในที่มีอีปัจจัยอยู่เบื้องหลัง อย่างเช่นอายกะแปลว่าอะไร ปู่กับตาผู้ชาย ใช่ไหม สากิยะ เจ้าสักยะ สมณะ นักบวช พวกนี้ เป็นปุงลิงหมดเลย พอลงอีปัจจัยปุ๊บ จะมีการแปลงอะ นี่เป็นอานะ พวกนี้เพราะฉะนั้นนะอายกะเป็นลิงอะไร ปุงลิงเนี่ยปู่กับตาบอกเป็นอิทธิลิงนะ สากิยะเป็น ปุงลิงสมณะเป็น ปุงลิงเป็นอาการันหมดเลยพอลงอีปุ๊บ ก็แปลงอาเป็น อานะ แล้วก็แยกลบรวมสำเร็จรูปเป็น อายกานี จากปู่กับตาเป็น ย่ากับยายสากิยานี จาก เจ้าสักยะผู้ชายเป็นเจ้าสักยะผู้หญิง สมนานี นักบวชหญิงไปไหมนักบวชชายกันกลายเป็นนักบวชหญิงแล้ว เพราะนั้นใครอยากจะเป็น อิทธิลิงก็ไม่ยากครับลงอีปัจจัยหรืออินีปัจจัย หรือลงอาปัจจัยก็ได้ ต่อมานะนี่ในไวยากรณ์โมคคัลลานะนะเขาลงอานีปัจจัยเลย จบเลยครับ ไม่ต้องแปลงครับนี่ง่ายมาก เพียวเข้าใจไหม ถ้า ใช้ไวยากรณ์โมคคัลลานะเนี่ยสบายเวลาสอนเนี่ยผมจะใช้อย่างนี้เลยนะ ดูทั่วเลย ได้เยอะเลยครับ เพราะนั้น อาจริยะลง อีนีก็เป็น ทำไมเป็นอาจารินีล่ะ เขียนผิดก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ
ปัจจัย รูปสอง รูปสามลง
นี่ลงอีนีนี่ลงอางอะแต่ว่ามันหายอะไรไปเนี่ย อาจาริยะไม่เหรอ หายไปตัวนึง ไม่เป็นไรนะ ก็อาจจะเป็นอาจาริ ยานี เนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็อาจา ระ ยินี อาจา ระยินีนะแล้วก็อาจาริยา นี่มันปรุงหนึ่งเลย ขัตติยะลงอานีก็เป็น ขัตติยานี หรือลงอาเป็นขัตติยา ลงอีเป็น ขัตติยีเอาว่าไป <coughs> มีไหมมาตุลานี ดูมาตุลานีเนี่ย ทำตัวรูปครับ มาตุรานีศัพท์เดิมคือมาตุรารังมาตุราลงอีปัจจัยอิทธิริงด้วยนาธาทิโตวาอีแยกพยัญชนะออกจาก ด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชเยเพราะอีปัจจัยแปลงอาเป็นอานะด้วยมาตุราทีนะมานัตตามีกาเรแยกพยัญชนะออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชเยรบสระหน้าเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพพยาทิมิสระโลเปตุปกตินำพยัญชนะไปประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตตั้ง มาตุรานีเป็นนามด้วยจะสับในตัทิตาสมาสกิตากานามังวาตเวตุนาทีสุจะทำไมใช้จะสับ เพราะว่า มาตุรานีเป็นบทไม่เป็นศัพท์เป็นศัพท์ที่มี ปัจจัยเป็นที่สุดไม่จัดเป็น ริงเพราะนั้นต้องตั้ง เป็นนามหรือทำเป็นปกติด้วยจะศัพท์ในสูตรตัทิตะเป็นต้น นี่ไหม ไอยกานีย่ายายวารุณานีแม่มดนี่เพราะอีปัจจัยแปลง สระที่สุด เป็นอานะเหมือนกับ มาตุ รานีเลย ไม่ยากนะนี่นะ ไม่ยากนะครับ ส่วน เมื่อกี้นี้นะ ที่ วาศัพท์ในสูตรอะไร ในสูตรณธาทิโต วาอีนี่ ก็เหมือนกันไปดูเอานะ นี่ตรงนี้ ที่เป็น อุการัน ส่วนโอการันนี่ทำไปแล้วนะ ใช่ป่ะ คาวีไงตอนนั้นพูดไปแล้ว เดี๋ยวเขียนดูเหมือนก็ได้ ดูปุทวีนะครับ ย้อนนิดนึงนะ ที่วาศัพท์ที่รวบรวมนุความที่สุดไม่ได้กล่าวใช่ป่ะ ลงอีปัจจัยหลังจาก ศัพท์ที่ไม่เหมือนกับนัทะ ศัพท์ ปุทวีศัพท์เดิมคือปุถุรังปุถุลงอีปัจจัยอิทิลิงด้วยนาถาทิโตวาอีแยกพยนาถาออกจากสระอุด้วย มโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชาเย เพราะสระรังแปลงอุเป็นอาวะด้วยจะศัพท์ใน โอสเรจะ แยกพยนาว่าออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาเพราะสารังสารังเป็นปกติ สระโรโปมาเตสัพยติมิสระโรเปตุปกตินามมเยนะเปกกาสระด้วยนเยปรางยุตเตตั้งปุทวีเป็นนามด้วยจะสับในตทิตาสมาสกิตากานามังวาตเวตุนาทีสุจะเพราะนั้นตรงนี้ก็เรายังไม่เรียนเนาะ ให้ดูเอาไว้ครับพอแล้ว นะแปลง อุเป็นอวะด้วยโออวสเรครับ โออวสเรเนาะ อ่ะได้แล้วนะ ที่เดี๋ยวก็ไปลงวิพัฒน์แจกเหมือนกับอะไร
อิตถีศัพท์
นี่เห็นไหม นาทีศัพท์ก็ได้อิทธิศัพท์ก็ได้ เหมือนกันนะครับ เราเรียนลงปัจจัยนะเราไม่เรียนทำตัวรูปแล้วเพราะเราเรียนไปแล้วครับ ประหยัดแรงนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็มีอะไรมากก็จบไปอีกหนึ่งสูตร อ๋อ ตรงนี้อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงยังอย่าเพิ่งขึ้นสูตรใหม่นะ อีกนิดนึงครับ อนาถา ทิโตวาอี ตัวนี้ใส่ หลังอนาถาทิโตใส่สัทธโตมา หลังอีใส่โหติหรือวิหิโตมา เขาจะพูดถึง ศัพท์ที่เป็น อาการันที่ลง อีปัจจัย อ๋อมีรถมานะ อีอันว่าอีปัจจัยโหติย่อมปลงปรังในเบื้องหลัง อนาถาทิโตสัทโตวา นะ จากศัพท์อัน ไม่เหมือนกับ ณัฐศัพท์ ด้วย เห็นไหมวาศัพท์ตรงนี้ เพราะนั้น ท่านก็เลยสรุปอีกทีนะ สรุปอีกทีนะครับ หรือแปลงนี้ครับ อีอันว่าอีปัจจัย วิหิโตถูกกระทำแล้วปรังในเบื้องหลังใส่ปรังมานะ อนาถาทิโตสัจโตวา จากศัพท์อันไม่เหมือนกับนัทศัพท์ นะด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ย สักขี หัตถี สักขีเป็นอะไรครับเพื่อนหญิงสักขะ เพื่อนชาย สักขีเพื่อนหญิงก็ลงอีไง สักขะแปลว่าเพื่อนชาย ลงอีก็เป็นเพื่อนหญิงแยกรวบรวมนะเป็นสักขี หัตถีล่ะ
ตาแปลว่ามือ
หัตถี แต่ว่าท่านค้านนะครับตรงนี้นะมตินี้นะ มตินี้ค้านเพราะว่า <coughs> มันไม่ใช่นะ มันต้องลงอี ในอาสาธิตทิศหรือว่าสัตว์ที่มีมือหรืองวง คือช้างครับ ไม่ใช่อีปัจจัยเพราะนั้นไม่ลงอีปัจจัยด้วย สูตรนี้ท่านค้านแต่ว่ามติในคัมภีร์นี้เขาเอาลงอีปัจจัย อาจจะหมายถึงผู้หญิงก็ได้แต่ว่ามันไม่มีใช้เนาะ ไม่มีใช้นะถ้า ตรงนี้เป็นผู้ชายก่อน เพศชายก่อนใช่ไหมลงอีปัจจัย ในอาสติตทิศ อาสติตทิศก่อน เป็น หัตถีก่อนเสร็จแล้วลงอินีปัจจัยมา ก็เป็น หัตถินี ช้างพัง ตัวนี้ตัวผู้นะ ตัวนี้ เฉพาะตรงนี้นะยกไว้นะครับตรงนี้นะมติค้านนะ เข้าใจไหม เขาค้านมติของคัมภีร์นี้ ก็คือต้องลงนะครับ ลงอีปัจจัยในอาสัตถิตัดทิศที่แปลว่ามีอ่ะ แค่นี้แหละแต่ว่าสักขีไม่ค้านแค่นั้นเอง